ตอนที่210วิถีกระบี่คืออะไร หลังจากปรึกษากันแล้วนักพรตฉางเสวียนก็ตัดสินใจว่าอีก2 วันจะพาซือถูเจิ้นผิงไปเมืองเสี่ยวฉือเพื่อพบท่านบรรพจารย์เย่ ส่วนท่านบรรพจารย์เย่จะยอมช่วยให้เขาบรรลุในวิถีกระบี่หรือไม่นั้นแน่นอนว่าต้องดูอารมณ์ของท่านบรรพจารย์เย่อีกที ยามค่ำ บนยอดเขาอันเป็นที่พำนักของหนานกงเสวียนจี ซือถูเจิ้นผิงและหนานกงเสวียนจีกำลังนั่งเผชิญหน้ากันอยู่ พี่หนานกงมิได้พบกันนานคาดมิถึงว่าเวลานี้ท่านจะใกล้ถึงระดับมหายานแล้วช่างมีพรสวรรค์จริงๆ ซือถูเจิ้นผิงพูดกับหนานกงเสวียนจี มีพรสวรรค์งั้นหรือ หนานกงเสวียนจีหัวเราะออกมาก่อนถอนหายใจแล้วเอ่ยว่าผู้มีพรสวรรค์ในโลกนี้ไหนเลยจะมีเพียงแค่พวกเราสองคนแม้บัดนี้จะมีเพียงเส้นบางๆกั้นอยู่แต่เพราะเส้นบางๆนี้มิใช่หรือที่ขวางกั้นผู้คนมากมายให้มีอาจก้าวข้ามไปได้ ซือถูเจิ้นผิงชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้วข้าเองก็ติดอยู่ในระดับนี้มานับพันปีแล้วเดิมคิดว่าเมื่อวิญญาณกระบี่เป็นอมตะก็จะสามารถเข้าสู่ระดับมหายานได้แต่ใครเลยจะคิดว่าวิถีกระบี่กลับบรรลุได้ยากยิ่งมิเช่นนั้นข้าคงมิต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันน่าอึดอัดเช่นวันนี้หรอก ซือถูเจิ้นผิงเอ่ยถึงตรงนี้ก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามด้วยสีหน้าจริงจังว่าพี่หนานกงท่านคงเคยพบผู้อาวุโสเย่ท่านนั้นมาแล้วใช่หรือไม่ หนานกงเสวียนจีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ายอมรับ ดวงตาของซือถูเจิ้นผิงมีประกายบางอย่างแวบผ่านก่อนถามต่อว่าผู้อาวุโสเย่ท่านนั้นเป็นเช่นไรบ้าง แม้นักพรตฉางเสวียนจะรับปากซือถูเจิ้นผิงแล้วแต่ภายในใจของเขากลับยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวตนของผู้อาวุโสเย่ท่านนี้ ภายนอกนั้นดูสุภาพอ่อนโยนทว่าความจริงแล้วกลับมิอาจคาดเดาได้ทุกคำพูดและการกระทำล้วนแฝงไว้ด้วยสัจธรรมแห่งฟ้าดิน หนานกงเสวียนจีเข้าใจความคิดของซือถูเจิ้นผิงจึงเอ่ยอย่างยิ้มแย้มว่าข้ามองว่าการได้พูดคุยกับผู้อาวุโสเย่นั้นถือเป็นโอกาสและวาสนาอย่างหนึ่งของพวกเราแล้ว ซือถูเจิ้นผิงพยักหน้าน้อยๆแล้วเอ่ยถามขึ้นอีกว่าพี่หนานกงผู้อาวุโสเย่ท่านนี้มีข้อห้ามอะไรบ้างหรือไม่ ขอเพียงจริงใจและเปิดเผยก็พอ หนานกงเสวียนจีนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนเอ่ยอย่างเคร่งขรึมว่าแต่ว่าเจ้าจะต้องระวังต้นหลิวที่บ้านของผู้อาวุโสเย่ให้ดีนั่นคือสิ่งมีชีวิตโบราณที่แข็งแกร่งกว่าข้าอย่างมาก ต้นหลิว สิ่งมีชีวิตโบราณ ซือถูเจิ้นผิงมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยอย่างอดมิได้การมีอยู่ของสิ่งนี้หมายความเช่นไรเขาย่อมต้องเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ขอบคุณพี่หนานกงที่เตือนข้าทราบแล้ว ซือถูเจิ้นผิงคารวะหนานกงเสวียนจีเล็กน้อย เวลา2 วันผ่านไปไวราวกับพริบตา วันนี้ยามเที่ยง นักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองเสี่ยวฉือ เมื่อสัมผัสได้ถึงไอพลังเต๋าที่แผ่ไปทั่วทั้งเมืองเสี่ยวฉือที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย นักพรตฉางเสวียนจึงเอ่ยขึ้นเบาๆว่า คาดมิถึงว่ามิได้พบกันเพียงมินานตบารมีของท่านบรรพจารย์เย่จะก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมไปอีกช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ซือถูเจิ้นผิงได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ผู้อาวุโสเย่ท่านนี้เก่งกาจเพียงใดกันแน่ ตบานมีล้ำลึกจนยากที่จะคาดเดาอีกทั้งยังสามารถก้าวหน้าขึ้นได้อย่างง่ายดายเพียงนี้นี่เกรงว่าจะน่าเหลือเชื่อเกินไปกระมัง ตอนนั้นเองนักพรตฉางเสวียนก็ได้หันมาเอ่ยเตือนว่า ผู้อาวุโสถูท่านบรรพจารย์เย่มิชอบให้ผู้อื่นเรียกเขาว่าผู้อาวุโสเย่อะไรแบบนั้นเมื่อท่านได้พบเขาแล้วก็ให้เรียกเขาว่าท่านเย่ก็พอนะขอรับ ซือถูเจิ้นผิงพยักหน้ารับ เจ้าสำนักไท่เสวียนโปรดวางใจข้าจะจำให้ขึ้นใจ ยอดฝีมือเช่นนี้ย่อมมีนิสัยที่แปลกประหลาดเรื่องนี้เขาเข้าใจดี เช่นนั้นเมื่อนักพรตฉางเสวียนกำชับเช่นนี้ซือถูเจิ้นผิงมิเพียงรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติทว่ากลับเห็นด้วยอีกด้วย จนเมื่อนักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงมาถึงถนนอันเป็นที่พำนักของเย่ฉางชิง ก็เห็นหน้าร้านขายของชำที่อยู่มิไกลนัก และมีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่บนเก้าอี้นอนตัวหนึ่ง เห็นได้ชัดว่านั่นก็คือเย่ฉางชิงหลังจากที่นักพรตฉางเสวียนจำเย่ฉางชิงได้ก็เพ่งสมาธิบอกซือถูเจิ้นผิงว่า ผู้อาวุโสถูเขาก็คือท่านบรรพจารย์เย่ แต่คาดว่าน่าจะกำลังพักผ่อนอยู่พวกเรารอก่อนจะดีกว่า ซือถูเจิ้นผิงพิจารณาเย่ฉางชิงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าน้อยๆพลางคิดในใจว่า งดงามราวกับหยกหล่อเหลากว่าผู้ใดราวกับเทพสวรรค์ก็มีปาน จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปก็มีเสียงพิณอันนุ่มนวลดังออกมาจากลานด้านใน เสียงพิณนุ่มนวลไพเราะจับใจราวกับเสียงสวรรค์ยิ่งกว่านั้นยังแฝงไว้ด้วยวิถีแห่งดนตรี ทั้งซือถูเจิ้นผิงและนักพรตฉางเสวียนต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกทันทีที่ได้ยิน หรือว่าการออกเดินทางในครานี้ผู้อาวุโสเย่ได้รับคนรับใช้ที่มีตบารมีสูงส่งมาด้วยงั้นหรือ ในตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็ค่อยๆลืมตาขึ้นก่อนจะยืดเส้นยืดสายบิดขี้เกียจ ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นซือถูเจิ้นผิงและนักพรตฉางเสวียนที่ยืนอยู่มิไกลนัก ท่านเหอมิได้พบกันเสียนานเลย เมื่อเย่ฉางชิงเอ่ยทักทายขึ้นมา นักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงต่างก็รีบเดินเข้าไปหาทันที ท่านเย่มิได้พบกันเสียนาน นักพรตฉางเสวียนคารวะให้แก่เย่ฉางชิงด้วยความเคารพ ขณะเดียวกันซือถูเจิ้นผิงก็มิกล้าที่จะชักช้าเขาประสานมือพร้อมกับเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าซือถูเจิ้นผิงคารวะท่านเย่ ท่านเหอท่านนี้คือ เย่ฉางชิงเหลือบมองซือถูเจิ้นผิงเล็กน้อยก่อนจะถามขึ้นด้วยรอยยิ้ม เขารู้ดีว่าผู้ที่มากับเหอฉางเสวียนได้หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดคงจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบในอักษรพู่กันเช่นกัน แน่นอนว่าที่นี่มิใช่เมืองหลวงแต่เป็นเมืองเสี่ยวฉือ เช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงมิคิดว่าจะเป็นหนึ่งในบรรดาสาวกของท่านเทพฉางชิงท่านนั้น นักพรตฉางเสวียนได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอึ้งไป เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบเอ่ยขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่าเรียนท่านเย่เขาเป็นเพื่อนสนิทของข้าชื่นชอบในอักษรพู่กันเช่นกันวันนี้ที่มาเพราะมีบางคำถามอยากให้ท่านช่วยชี้แนะขอรับ เมื่อได้ยินคำแนะนำของนักพรตฉางเสวียน แม้ภายในใจของซือถูเจิ้นผิงจะเต็มไปด้วยความฉงนแต่ก็ยังคงยิ้มออกมาและพยักหน้าน้อยๆให้กับเย่ฉางชิง เป็นเช่นนี้นี่เอง เย่ฉางชิงสบตากับซือถูเจิ้นผิงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มในเมื่อมาถึงนี้แล้วเช่นนั้นพวกเราเข้าไปดื่มชาข้างในแล้วค่อยคุยกันจะดีกว่า จากนั้นเย่ฉางชิงก็เดินนำนักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงเข้ามาในร้านขายของชำทะลุผ่านโถงด้านหลังมายังลานด้านใน ตลอดทางที่เดินมาทุกสิ่งที่เห็นและได้ยินทำให้ซือถูเจิ้นผิงต้องเชื่อจนสนิทใจว่าบุรุษหนุ่มที่ดูสุภาพอ่อนโยนผู้นี้ก็คือยอดฝีมือที่ไร้เทียมทานจนมิอาจคาดเดาได้ แต่เมื่อมาถึงลานด้านในและได้เห็นถานไถชิงเสวียที่กำลังดีดพิณอยู่นั้น นักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงกลับตะลึงงันไปทันที เพราะสิ่งที่พวกเขาคาดมิถึงก็คือผู้ที่ดีดพิณนั้นกลับเป็นถึงผู้สืบทอดหญิงแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิง มิหนำซ้ำสตรีนางนี้แม้อายุยังน้อยทว่าเสียงพิณของนางกลับแฝงไว้ด้วยพลังเต๋าของวิถีดนตรี ซึ่งหมายความว่าขอเพียงสตรีนางนี้มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรต่อไปภายภาคหน้าย่อมจะสามารถเข้าสู่ระดับมหายานได้อย่างแน่นอน และอาจบรรลุเป็นเซียนได้อีกด้วย ผู้อาวุโสเยี่ยมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่พลิกฟ้าเช่นนี้ให้แล้วจะให้พวกเขาทั้งสองทำเหมือนมิมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงที่นั่งลงที่หน้าโต๊ะดื่มชาก็ได้เอ่ยเชิญว่าท่านเหอพวกท่านสองคนอย่ามัวแต่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยมาดื่มชาสักจอกเถิด นักพรตฉางเสวียนและซือถูเจิ้นผิงได้ยินเช่นนั้นก็ลอบส่งสายตาให้แก่กันก่อนจะเดินมายังโต๊ะที่เย่ฉางชิงนั่งอยู่ เย่ฉางชิงรินชาสองจอกด้วยท่าทางสบายๆก่อนส่งให้แก่นักพรตฉางเสวียนหนึ่งจอกจากนั้นก็ส่งให้ซือถูเจิ้นผิงอีกหนึ่งจอก พร้อมกับมองซือถูเจิ้นผิงด้วยรอยยิ้มก่อนเอ่ยถามขึ้นว่าท่านผู้อาวุโสท่านมีคำถามอันใดเชิญถามมาได้เลย ซือถูเจิ้นผิงที่กำลังยกถ้วยชาขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้นภายในใจก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีขึ้นมาจนอดมิได้ที่จะต้องกลืนน้ำลายลงคอไปหนึ่งอึก หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งซือถูเจิ้นผิงก็จ้องมองไปยังเย่ฉางชิงแล้วเอ่ยถามขึ้นทีละคำว่าขอถามท่านเย่ว่าวิถีกระบี่คืออะไรหรือขอรับ